สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็แห่กฐินเข้าวัดนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดานำเด้อจ้า อันนี้แห่ต้นเงินเข้าวัดจ้า มาเอาบุญนำกันนะจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนจ้า ยายกอบใส่สุดเฉียวเด้อจ้าพุ่น ยายกอบ ส่วนแม่ท้องอยู่ทางหน้าจ้า จ้าทายแล้วนี่เนาะจ้าสิได้เห็นกันทุกคนเนาะจ้าเนาะ มีเสียงรบกวนก็ขออภัยเลยนะจ้าขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะ ฮะ บ่ได้ยิน อิหยัง ก็ไล่อยู่นี่เด้
มือซ้ายจับทัพพี มือขวาต้องมีโค้กอร่อยทุกมื้อที่
ลงไปนะลูก ข่อยก็สิล่มตัวนะโอ้ข่อยก็สิล่ม ข่อยก็สิล่มตัว โอ้ยข่อยสิล่ม ฮะ เออ ข่อยสิล่มย่างถอยหลังอะนะ ซ้ำแน่จังน้อยเด้อจ้า เอามาแบ่งกันมาแบ่งกัน
เห็นว่าก็ให้แต่งระเบียบ โอ้ยบอกติดไฟงามคืออย่าง บัดนี้เอาไปมามันบ่ฮ้อนเด้บัดทีเนี่ยมันสิอุ่นเย็นเด้ใหม่ๆมันสิฮ้อนเพราะว่ามันนั่นอยู่นี่แม่นบ่ แต่บัดนี้พอโดนๆไปเย็นเด้
แม่บ้านมักไหมพ่อใหญ่ไซมักร้องพ่อใหญ่แอนมักยาก
พ่อใหญ่แอนเราเก็บของอยู่บ้าน จ้า
ไม้กันสั่นก็บ่ได้เอามา โอ๊ย สิล้ม อีหล่ายิ้มหวานนะ
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ แอคท่าเป็นละเด้แอคท่าเป็นละเด้
โอ้ยก็สิล้ม เดี๋ยวทางยาวๆนำก่อน
ต่างประเทศอ่ะ
อืม นะจ้าเนาะแฮด ต้นดอกไม้เงินนะจ้าเนาะอ้อมวัดจ้า ยายกอบยายกอบ สวัสดี เอฟ ซี เนี่ยยายกอบ
ยายกอบ
สวัสดี เอฟ ซี หน่อย
เยี่ยมเห็นไหมเนี่ย
เอา สสวัสดีค่ะ
เยี่ยม
มีกรอบนะจ้าละมาบุญมั่งมีกรอบนุ่งสุดเฉียวได้จ้ามื้อนี้ <laughs>
มือนี่ใส่ชุดเขียว
มีกรอบแล้วปลื้มใจจ้าแล้วเว้าบ่ออก อันนี้การสาวอันนี้นะจ้านี่สาวลาวคือกันเด้อนี่สาวอั่นสาวอ่อนจ้า <laughs> โสดนะจ้านี่สาวอ่อน <laughs> เข้าหมดละเห็นหมด คอยละอันสิถอยหลังล้มละ ถ่ายไล่ขางแล้วจ้าเห็นหมดทุกคนเลย มีแต่ผู้แต่งตัวงามๆนะจ้าเนาะ จ้านี่ก็ เอฟ ซี อันนี้ เอฟ ซี แม่ดานะจ้านี่ ชุดทองทองนี่ <laughs>
เอาฟังได้อยู่ติ ทั้งหน้าแม่ทั้งหลัง
จ้า นี่ก็เพิ่นก็ว่าน อันนี้เนาะจ้าเหรียญโปรยทานเนาะจ้าเนาะ
ใจหมเก็บ เต็มเลยไปเดิน
จ้าอันนี้เบื้อง
เดินไปหายาพร
หลังที่เพิ่นย่างไปเนาะจ้าเนาะนี่
ไปอีกเดินไปอีกก่อน
อืม อืม
ยายยายไปได้
จ้า
ไก่ดนตรีมันก็เต้นม่วนม่วนเนาะ
อืมหมาก็มาทำบุญเด้อจ้าพุ่นน่ะ
มามาไม่เทกฐิน
หมาก็มาเอาบุญเด้อจ้านี่เออชาติหน้าสิได้เป็นคน <laughs>